สวัสดีโจโจ มาขึ้นเขาอีกแล้วจ้า ตอนนี้อยู่ Atzmännig หิมะเป็นตาแซบเป็นตาแซบ ตอนนี้คือเราจ้าต้องย่างถอยหลังขึ้น <laughs> เริ่ม โอ้ยแต่ว่างาม เดี๋ยวตอนนี้ก็ย่างขึ้นเขาเรื่อยๆก็น่าจะเนาะ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆแหละ จักสิไปสุดไซฮอดไซก็บ่รู้กันแต่ว่า ย่างขึ้นไปเรื่อยๆหิมะเป็นตาแซบเป็นตาแซบโอ้ แอบลื่นแอบลื่น ไปสิ โอ้ย
Sicher Anfang gerade
หิมะหลายคักจ้ะ งามงามเนาะ มีคนบอกว่าเป็นหยังเวลาบอกคือจังงัน เป็นลิ้นแข็งๆเนาะลองมายืนเบิ่งเนี่ย มันหนาวเหรอลิ้นมันจะแข็งๆอะจ้ะแบบว่า หนาวมันจะตึงๆลิ้นแข็งๆเวลาบอก ก็เลยแบบ มีคนถามก็เลย นี่เป็นไปตามนั่นแหละหนาว เป็นตาเอาน้ำแดงหรือว่าเอาเบียร์เสียบบ่ เบิ่งเด้อ แต่เอาเสียบลงเนาะ หิมะตอนนี้ก็นุ่มอยู่จ้ะ นุ่มอยู่ แต่เอาน้ำแดงโรย ตักตวงตัวช่วงเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันหมดแล้วก็หมดเลยเด้ ก็ต้องถ่าไปหลายเดือนก็สิได้ นุกก็จะเก็บภาพเก็บวิดีโอแบบนี้ไปตลอดนะเนาะ ม่วนเด้ ให้บอกว่าให้ย่างขึ้นไปรอบเนี่ยจ้ะขึ้นไปคือจังเข้าเจ้าขึ้นไปข้างบนเราพูดนะ เอาย่างย่างกินหลายแล้วย่างออกกำลังกายมั้งเนาะ ย่างไปตามเข้าเจ้านั่นแหละ ข้างล่างเป็นหมู่บ้านนะจ๊ะบ้านหลายๆ
ดูรองเท้า
ตอนนี้นุกก็อยู่ข้างบนสุดแล้วนะจ๊ะย่างรอบๆแล้ว แล้วตอนนี้ก็กำลังหาทางกลับลงไปข้างล่าง ก็ขอให้เจอทางนั้นกลับลงไปเพราะว่ามันมีหลายแยกหลายทางเหลือเกิน <laughs> ก็ขึ้นมาได้สูงสุดแล้วจ้ะแล้วก็วิวสวยมากๆเลยจ้ะสวยงามอีหลี เอาไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปนี้หาทางลงก่อนเด้อถ้าเกิดว่าบ่เจอกะ อาจจะบ่มีคลิปหน้า <laughs> ถ้ายังเจอคลิปหน้าอยู่ก็แสดงว่าหาทางลงได้เนาะ <laughs> บ๊ายบายจ้า